อ่านะครับ ก็สวัสดีด้วยครับผม
จ้ากล้วยแขก
เฮ้ย อ่าผม เฮ้ยคุยแขก
กล้วยแขก
เฮ้ย คุยแขกแล้ววะ
กล้วยแขก
อ่านะผม อ่า Jubchay Ch นะ วันนี้มาเล่นเกม Realm of the Mad God นะครับ วันนี้เอามาฮาฮานะ เฮ้ยพอแล้ว เฮ้ย ไม่เอาแล้วคุยแขก
กล้วยแขกไม่ใช่กล้วยแขก
นี่คือมิสเตอร์ชูแฟบนะครับ หรือในนามของไอ้ทีมนะฮะ
สวัสดีครับ ไทยเลฟเฟนเฮ้ยในนามของไทยเลฟเฟนนะฮะ
เอาเอางั้นเหรอ อ๋อไทยดีเฟนก็ได้ ป่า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 
มีแต่คนเรียกผมว่าช้างไทยช้างไทยนะฮะ
อ๋อ ช้างไทยฝรั่งเรียกกันนะ
ฝรั่งเรียกช้างไทยคนไทยเรียกไทยเลฟเฟนนะฮะ
ไปเนี่ย Beholder เนี่ยไปเลย ไปกันเลย โอเค อ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวของตกไม่เอา โอเค อู้อู้อู้อ่ะไปทางไหนก็ดี
ไปพากูเวลก่อน
เฮ้ย มึงเวลอะไรละห้าแล้วไปนู่นเลยไหนอึดตามมา
เวลหก อื้อหือไม่พูดมามาอย่างงี้โอจี้อาตกี้
<laughs> อะไรแจ็คกี้วะ กลับบ้านก่อนนะครับ
แล้วเวลาว้ามาต้องอาจจะกี้ด้วยนะไม่งั้นมันจะไม่เฟี้ยว
ไม่เฟี้ยวอ่ะกล้วยทอด
ถ้าพูดถ้าไม่ถ้าไม่ยอมพูดอย่างนี้มันจะกลายเป็นแบบการดูหมิ่นเนี่ย
มันมันไม่เฟี้ยวอ่ะกล้วยทอดอ่ะนะ ไม่เฟี้ยวอ่ะกล้วยทอดอ่ะ
เออ นี่อย่างไวครับเบล แล้วตอนนี้จับชายอยู่แล้วล่ะ
อ่า อยู่ในกระทะทองแดงเอาหอกแหลมแทงกลับบ้านก่อนเลย อยากจะบอกว่าอาชีพที่ผมเล่นนี่คืออาชีพโลกนะครับ ซึ่งเป็นอาชีพที่ เปราะมากเลย
เฮ้ยนี่นี่ทีพีมาหาเว้ยเดี๋ยวเดี๋ยวโชว์เทคนิคการหลบกระสุนแบบระดับขั้น advance เว้ย
เป็น เป็นแบบว่า เปราะมากครับสำหรับตัวของผมนะ
เนี่ยทีพีมาทีพีโอ้ยจ้าอาจักกี้
ไหนแจ็คกี้
นี่นะทีพีมาอ่าเนี่ยนี่เป็นการหลบกระสุนแบบ advance นะคือการยืนอยู่ตรงนี้ครับ
แล้วก็กลับบ้านครับ เพราะเราจะตายอ่ะ
จะตายเว้ย <laughs> ทำไมมัน fail วะ
เนี่ยจะตายบ่อยมากเลยอะตัวมันเปราะไปมันยังไม่เหมาะกับตรงนั้นอ่ะ
เออ
แบบ พวกชุดพวกเกราะพวกโล่อะไรมันยังไม่พร้อม แต่ว่าผมก็จะไปนะเพื่อท่าน เพื่อคุณผู้ชมผมทำได้
เฮ้ยลงลงดาจิมเปล่าลงดาจิมเปล่า
ไม่ไม่ไปไม่ไปลาจิไม่ไปเดี๋ยวมันแรปเดี๋ยวมันแรปไม่เอา
เฮ้ยดัน ดัน ดันมันดีนะ
นี่ครับดันเอบริสออฟ ยังไม่มีใครลงเลยอ่ะ
เฮ้ยไหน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 ทีพีก่อนทีพีก่อนเอาอยู่ไหนอะ เอาลงมาแล้วเหรอ
อุ้ยอุ้ยกลับบ้านไม่เอาไม่เอาไม่ดีไม่ดี อึดมันอึดมาก
เฮ้ยลงมาแล้วเหรอ
มันอึดมาก ไม่เหมาะ ไม่เหมาะกับเรา นะฮะ ก็ อ่า วันนี้เราจะมาเอาฮากันอย่างเดียวเลยนะครับ ซึ่งเราจะไม่เกี่ยงกับ
ไปแขกไม่จ้ากล้วยแขก
เอ้ย แมว เดี๋ยวไปขายหลังไม้นู่น
สอนวิธีการทำกล้วยแขกก็อย่างครับ
เออกล้วยแขกนะครับคือโอ้ยไม่เอาไม่เอา ไม่เอา
เอ้ยเดี๋ยวเข้าไปดู channel กูดีกว่าเออสอนวิธีทำกล้วยแขกอะ
<laughs> เออสอนวิธีทำกล้วยแขกก็ไปดูนะครับที่อ่า
จะมาสอนวิธีการทำกล้วยแขกอะไร
ไทยอีเลฟเว่นนะ Channel ไทย Eleven The Best อะไรนะ The Best อะไรนะ
ในเบสบัน
The Best One นะฮะ
ซ้ำซ้ำ แปลแปลไม่รู้อะจะไม่ได้
บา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 นะฮะก็ไปดู
เฮ้ย แม่งตายโคตรไวอะ
กับบ้านนะนี่คือเทคนิคเบื้องต้นนะ
ยังโคตร
เราควรจะแบบ
เดี๋ยวเมื่อกี้เสียงเอฟเฟกต์อะไรมันขึ้น
พอ <laughs> มีการจามนิดหน่อยฮะ
เสียงเอฟเฟกต์โคตรเฟี้ยวอะดังขึ้น แล้วผมชอบเสียงเอฟเฟกต์ว่ะแม่ง
ไม่ใช่เอฟเฟกต์เว้ยเฮียพ่อกูจาม
อ๋อเหรอ
อืมมีปัญหาอะไรนะ
โอ้นึกว่าเสียงเอฟเฟกต์ยังขึ้นขึ้น
ตอนนี้เป็นเวลาห้าทุ่มยี่สิบนะตามเวลาสากล
เวลาสากลที่ไหนเวลาสากลอยู่อังกฤษนู่น
อืมตามเวลาสากลโลก
สากลแล้วลูก
บางคนถามว่าบางคนถามว่าเอ้ยเนี่ยมึงเนี่ยมึงเล่นเล่นไปเนี่ยแล้วมึงกดกลับบ่อยอ่ะแล้วมึง แล้วมึงคิดว่าคนดูมันเหรอ คือกูไม่สนใจครับ <laughs> เพราะกูขี้เกียจกูขี้เกียจอ่ามาเริ่มใหม่กับเวลหนึ่งนะมันเป็นอะไรที่แบบ
กูมาคนเดียวพอ
<sniffs> ทรหดชีวิตมากครับ
อืม
คือการเริ่มต้นเวลหนึ่งเนี่ยมัน มันแบบ <laughs> มันสวรรค์ลงโทษอ่ะ มัน คือไม่เหลือแล้วอะ เริ่มต้นเวลหนึ่งจากเวลยี่สิบกว่าโอ้แบบ พูดแล้วมันเศร้าอ่ะ
เฮ้ยบอกตรงๆนะไม่อยากเล่น Necromancer อะ
ไม่อยากเล่นแล้วก็ไม่ต้องเล่นเลย ใครใช้ให้มึงเล่นนะ
เนี่ยแบบ วิสาแม่งไม่เคยถึงยี่สิบนาทีอ่ะกากจัดอ่ะ
เฮ้ยวิสาเล่นยากก็ไม่เอาจริงอ่ะโคตรเปาะเปาะมาก
เออยากอ่ะเนี่ยเนี่ย carry ก็อย่างเงี้ยแหละเออเนี่ย
ปะเปาะ มากๆแต่ว่าตีไวนะครับ
กาก
เอ้ยแต่เราลืมอธิบายเกี่ยวกับเอ้ยแต่เราทำคลิปแรกไปแล้วนะคลิปบ่นบ่นบ่นนะบ่นไปเรื่อยนะอันนั้นอ่ะ
ผลก็ไม่ได้มีหาอะไรเลยอ่ะเอาสาระคลิปคลิปนี้เลยดีกว่า
อืม โอ้ไม่ทันแล้วครับนี่มันมากลางคลิปแล้วไม่ทันแล้ว
ครับผมสำหรับเกมนี้ผลิตโดย
ไม่ทัน
นายชูแฟบนะครับจากบริษัทโอจิกี้นะฮะ
อืม จริงหรือเปล่า
เป็นการพัฒนาจากเมื่อปีสองพันสี่ร้อย สองพันห้าร้อยสี่สิบเอ็ดนะฮะจนพัฒนามาถึงปีสองห้า สองห้าห้าศูนย์เนี่ยเพื่อออกจำหน่ายให้ทุกคนได้ได้เล่นกันนะ
อืม
พอมาในปีสองห้าห้าหนึ่งอ่ะ
อืม
เริ่มเปิดให้ให้เราเล่นฟรีครับ
อืม
โดยที่แบบคือทำมาสิบกว่าปีเนี่ยมันก็ได้ภาพแปดบิตอยู่แค่นี้มีปัญญาทำเพิ่มเนี่ย
อืม อืมพอยัง
ยังไม่พอครับผมต้องข้ามอุ้ยอันนี้อันตรายครับเดี๋ยวเดี๋ยว
อ๋อ
ก่อนจากนั้นนายชูแฟบก็ได้ลาวงการไปให้น้องเขาสร้างต่อก็คือ นายชูว่าว นะฮะ
อืม
ก็เขาก็เลยคิดแผนการในการสร้างเมือง Nexus เมืองนี้ขึ้นมาฮะ
อืม
สุดท้ายน้องเขาก็โง่เหมือนเดิมฮะแม่งไม่ยอมทำ
อืม
สาม ดี ที่เป็นแปดบิตเหมือนเดิม
อืม
อ่าก็ จากที่ล้มเหลวจากการทำ
อืม
สาม ดี มาก็เลยใช้ แปด บิตนี้ตลอดมา แล้วเกมก็เริ่มดังขึ้นมาเรื่อยๆ โดยใช้ชื่อของ Realm of the ชักว่าวนะฮะ สุดท้ายก็มีฝรั่งอ่ะมาเห็นเขาบอก
เสียหมดเสียหมดแล้ว ไปหมดแล้ว
มันแบบมันมันชื่อมันไม่ดีอ่ะ มันไม่เท่อะก็เลยแบบใช้ ชื่อ Realm of the Mad God ซึ่งมันไม่อืม คือคือเวลาพูดเนี่ยมันเท่ฮะแต่คือ
อ๋อ
แต่แล้วอ่ะแต่ก่อนไอ้เจ้า God เนี่ยไอ้มาสคอตของเกมอ่ะ
อ๋อ อืม
มันไม่ได้ใส่เกราะนะมันไม่ได้ใส่อะไรเลยครับมันเป็นแค่
อืม
หมวกหมวกสีดำๆอ่ะ
อ
แล้วก็แก้ผ้าใส่ผ้าเตี่ยวอันนึง
ื ม อืม อืม
แล้วก็น้องผมมันก็เกิดอะไรไม่รู้โรคจิตวิตถารน่ะ อยากจะทำใหม่
อืม อืม
มันก็เลยดูเท่ขึ้นมาจากที่มันดูออกจะลามกหื่นกาม
อืม อืม
นี่ก็เป็นประวัติคร่าวๆนะฮะ
นะครับก็นี่ก็เป็นประวัติของประวัติมั่วๆหลอนๆไปเรื่อยนะ ก็ อย่าไปศึกษาเด็กมันบ้าเงี้ยคิดมาเฮ้ยตัวอะไรอ่ะ เฮ้ย ตัวอะไรทีมมาดูดิ ฮิวก็เจ๋งอ่ะ ไอ้สัสแม่งเมพอ่ะ
เนี่ย
เฮ้ยทำไมเล่นมายังไม่เคยเจอแล้ววะตัวนี้
ตัวผีเนี่ยนะ
เออตัวอะไรวะ
เจอเป็นชาติละ
เรื่องของมึง เฮีย ถ้าไม่ถึงชาติขอให้ เฮ้ยป่วย ติดซิกอะ
<laughs>
โอ้ย
ทำไมมึงทำไมมึงเล่นมุก
โมนาอิมมอร์ทัลด้วยอิมมอร์
ทำไมมึงเล่นมุกได้เจ็บอย่างเงี้ย ไปแทง
แทงส้นตึกอะไรนะโดนไปก็
แทง
อะไรอาจกี้
โอ้ยคอนฟิคอนฟิวคอนฟิวโอ้ย
ตายเหรอ ไม่ตายเนี่ย
โอ้ยอ้าวทำไมเลือดมันเต็มเหมือนเดิมอ่ะ
จะไปรู้เหรอ
โอ้คอนดิคอนฟิวทีนี่แบบโคตรทรมานนะครับอ้าวเฮ้ยมันสั่นมาแล้วนี่ไอ้ beholder อะ
ฮะ
เนี่ยเพราะว่า beholder มันหายไปเหลือแต่ดาจิมเนี่ย
เฮ้ยเข้าไปดิรีบเข้าเผื่อมันสั่นพร้อม ฟึบไม่สั่น แสดงว่ามันไม่หนาว
ไม่เล่นมุกในหากิบอย่างเงี้ย
หาไหมล่ะหากิบเลยแหละ
อืม
อืม
ง่วงไหม
ง่วงก็ไปนอน
ไม่ง่วง
ไม่ง่วงก็ไปนอน
มันลุมแย่งอะไรกันเหมือนหมาเลยเนี่ย
ง่วง มึงก็แย่งอย่ามาพูด <laughs> มึงอะตัวตัวแรกเลยอะ ไม่ธรรมดาเลยมึงอะตัวไม่ธรรมดาเลย
ผมว่าผมมาฉี่จองก่อนคุณมาฉี่ทับผมทำไมอ่ะ
ถิ่นใครไม่รู้อะที่รู้อะมันไม่เฟี้ยวอะ
เนี่ย เล่นหาเนี่ยหาจิบเลย
อืมอย่างกับมึงแน่นาตายแหละเฮีย
เอาหาล่ะ
เฮียอะไรมาเกมเรียวออนแบบว้าวว้าวเลย ออกแนวแบบไร้สาระทีมจริง เชื่อกูป่ะ
ไม่เชื่อ
เกมอะแม่งต้องเล่นให้แม่งแบบเต็มที่เว้ย ดูกูกูเต็มที่กับชีวิตขนาดไหนเนี่ยกูยืนบู๊เลย เนี่ยดูอ่ะพอมันตายปุ๊บกูก็วิ่งหนี เห็นป่ะเขาเรียกว่ากินแล้วชิ่ง กูเป็นนักฆ่าเว้ยเข้าใจป่ะ เข้าใจป่ะเข้าใจป่ะเข้าใจป่ะ มึงมึงก็รู้เนี่ยว่ากูไม่เฟี้ยวอ่ะ มึงยังมึงมีปัญหาอะไรติดต่อกูได้เลยกูอะแท็กแท็กซี่ฝั่งธน เข้าใจป่ะ
อืม
เข้าใจป่ะเข้าใจป่ะ
อืม
เข้าใจป่ะ
สารภาพตามตรงนั้นเว้ยที่มึงพูดไปเมื่อกี้กูไม่ได้ฟังเลยอะ
เข้าใจป่ะ เข้าใจป่ะ
ไม่เข้าใจ
เข้าใจป่ะ
โอ้ย
โอ้ย ถ่ายมากี่นาทีแล้วเนี่ย
ผมไม่รู้ผม
อืม เจอพวกเยลลี่พวกนี้นะโอ้โหโอ้โห
โอ๊ย
damage
นี่นี่นี่สอนสอนการหลบแบบ advance
อะไรมึงไม่ได้อ๋ออ๋อนี่ครับหลังหิน เป็นการหลบแบบ advance นะไม่ต้องไปไหนครับหลบหลังหิน
แล้วก็ได้อี
พยายามหันมุมครับหันหันมุมหันมุมให้มัน
เอ็กซ์พี หันหลบมุม
ให้มันแบบ ได้องศาพอดีทำให้เรารอดพ้นจากภัยอันตรายทั้งปวงไม่ต้องห้อยพระครับไม่ต้อง <laughs> ไม่ต้องห้อยพระ
ห้อยหินเนี่ย
ห้อยหินเลยฮะห้อยหินเนี่ยเนบเลยฮะ
เนี่ยรอเขาตีไปกูว่ายืนอยู่หลังหินเนี่ยได้ อี พี ฟรี
ฮะ
อู้หู
อุ้ยกล่อง โคตรน่าได้อยากได้อ่ะ
คนหน้าด้าน
เฮ้ยเข้าไปเอาไงดีวะ เฮ้ยเฮียพวกนั้นแม่งยืนเฝ้ากล่องอยู่นี่หว่า ถ้าเข้าไปตายแน่เลยเฮีย
นะ พวกไหนยืนเฝ้ากล่อง
มึงเห็นกล่องไหมอยู่กลางลาวาน่ะ
อ๋อตรงนั้นนะเดี๋ยวเดี๋ยวกูไปเอา
คนเข้าไปเอามาแล้ว กูยังไม่กล้าเข้าไปเฮียไอ้พวกนี้ damage มันแรง
โอ้ยโอ้ย
ตีกูปักปักปักไม่ตายก็บุญแล้ว
ลาวาก็ damage แรงนะ
เออลาวาโดนนิดโดนหน่อย รุนแรง ชอบทำนิสัยรุนแรง ไม่ธรรมดาโอ้เข้าไปมีคนเข้าไปแล้ว โอ้โอ้โอเคกดกลับบ้านก่อน เดี๋ยวจะตาย
เอากล่องหายไปแล้ว
กูเก็บมาหมดแล้วของอะ ของในกล่อง
ได้อะไรมาบ้างอะ
ได้ของฮันเทสมาอันนึง
ยังไงนะ
อืมแล้วก็
ไม้กูเดี๋ยวกูเล่นอยู่
ของนินจาอันนึง
นินจาไม่เล่น
นินจาทีเจ็ดโหโคตรแจ๋วอะ มันตีฮิต
เย็ด ได้ทีเจ็ดโอ้
ไม่ธรรมดา เก็บมา เก็บมา โอเค อ่า อันนี้ เออ ลืมไป เราเปิดรายการมาเราบอกจะเอาให้ฮา งั้นก็เอาให้ฮาแล้วกัน
นั่นเลย
ไปที่ Beholder เหมือนเดิมครับ เพราะผมชอบครับ เมื่อก่อนผมเรียกนะ Behemoth
เบล
คือช่วงแรกติดฮอนมากครับ มันก็เลยเป็น Behemoth ไป มันมาพอดีอะมันก็เลยต้องเป็น Behemoth
โอ้นี่ไอ้คำว่าเบเฮมอสไม่เคยอยู่ในหัวผมอ่ะ
ก็มึงไม่ค่อยได้เล่นฮอน
ถ้าพูดถึงพูดถึงเบเฮมอสก็นึกถึงเออร์เชเกอร์ไปก่อนอะ
เออ มันก็แล้วแต่คนจะนึกกันนะ แต่สำหรับผมแล้ว
เอาฝากไว้อย่างนี้เลยแล้วกันนะสำหรับผู้ใดที่เล่น Dota สองเนี่ยก็ add มาได้นะ ไทยเอเลเฟนนะ
อืมอืม ไม่ค่อย
คือใครหาทีมอยู่ก็หาตำแหน่ง semi carry หรือ carry ก็ทักมาได้นะฮะ
ครับ
เขาบอกว่าลาทีมแม่นกว่าลาเคลแน่นอนนะ
เขาบอกว่า อ่า ฮะ เขาบอกว่า มันโมครับ
โม โอ้
เฮ้ย wind walk อ่า นี่ครับพันมันดีตรงเนี้ย คือมัน wind walk แล้วพอมันจะหมด wind walk เราก็ถอยออกมา แล้วกดกินมานะ แล้วก็พุ่งเข้าไป หามัน แล้วกดยิงมัน ยิงเข้าไป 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 อย่าไปสนใจครับ อิสระเป็นของเราครับ ชีวิตเป็นของเรา ใช้ซะ
คนเราจะมีพรุ่งนี้ได้อีกกี่วัน
โอเค ไปละ ขอจบคลิปไปแค่นี้นะครับ ไม่ไหว
<laughs>